ขอบคุณมากๆที่แบบคอยอยู่กับพี่ตลอด แล้วก็
อืม
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจใหญ่ อืมเป็นกำลังใจใหญ่ในการทำงานของพี่
อืม
เดี๋ยวเพิ่ง
อะไร
อ่ะพี่กองพี่กองพี่กอง
การที่อยู่ด้วยกันมาหนึ่งปีก็รู้สึกว่าแบบในหนึ่งปีวันนี้เราก็ได้มีการทำอะไรใหม่ๆแบบได้เริ่มต้นอะไรหลายๆอย่างด้วยกันแบบว่าแบบจากที่แบบไม่เคยเล่น เอ็ม วี ก็ได้เล่นด้วยกันได้ถ่ายซีรีส์ด้วยกันได้แบบขึ้นโชว์ด้วยกันได้ทำอะไรแบบเยอะแยะไปหมดเลยด้วยกันก็ขอบคุณที่อยู่ข้างกันมาตลอดแล้วก็ ครับก็รู้สึกว่าเวลาก็ผ่านไปเร็วเหมือนกันก็คือหนึ่งปีเราหนึ่งปีผ่านไปไวแต่ว่ารู้สึกว่าเราก็ได้ทำอะไรแบบเยอะแยะมากมายด้วยกันตลอดเลยก็ขอบคุณที่อยู่ข้างๆกันครับแล้วก็ถ้าให้กลับไปเลือกใหม่ก็น่าจะเลือกเหมือนเดิม
อืม
ในรายการแหละครับก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาครับ
และนี่คือโทมัสก้องค่ะ
เราจะแบบไปเรื่อยๆเลยแล้วก็จะแบบพยายามมีผลงานให้ออกมาให้ดูแล้วก็น่าจะอยู่กับพี่โทเหมือนกันด้วยแล้วก็น่าจะมีผลงานร่วมกันอีกในหลายๆอย่างเลย
โอ้ยสัญญากันเอ๊เอ็นดูสัญญากัน